ถ้าคุณมีเงินสองล้านสามแสนห้าหมื่นบาท คุณจะได้บ้านทรงปั้นหยา contemporary ชั้นครึ่ง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ สอง คัน รวมเข็มตอกลึกถึงโบเขา สิบหก เมตร ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
สวัสดีจ้ะช่างใน
สวัสดีจ้ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ
อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีจ้ะ
พาหนูไปชมบ้านทรงปั้นหยาชั้นครึ่งสวยๆได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
ขอเบอร์หน่อยจ้ะช่างใน
ศูนย์แปดศูนย์ สองหกเก้า หนึ่งหกเจ็ดศูนย์จ้ะ
รับสร้างที่ไหนบ้างจ๊ะ
รับทั่วประเทศจ้ะ
ได้ใต้ถุนบ้านพร้อมจอดรถได้สองคันเลยใช่ไหมจ๊ะช่างใน
ใช่จ้ะ
ได้บันไดห้าขั้นพร้อมราวสแตนเลสพร้อมกับระเบียงด้านหน้าบ้านแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะช่างใน
ใช่จ้ะ
ได้ ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่พร้อมกับฝ้าหลุมสวยๆแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะช่างใน
ใช่จ้ะ
ห้องนอนที่หนึ่งหน้าต่างสองบานใช่ไหมจ๊ะช่างใน
ใช่จ้ะ
ห้องน้ำได้เครื่องทำน้ำอุ่น rain shower ที่วางของพร้อมกับผนังกั้นอายรวมถึงชักโครกโถเยี่ยวกับอ่างล้างหน้าแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะช่างใน
ใช่จ้ะ
ได้ห้องครัวขนาดใหญ่พร้อมเคาน์เตอร์ครัวพร้อมบานซิงค์พร้อมอ่างสองหลุมปูกระเบื้องให้ถึงฝ้าเลยใช่ไหมจ๊ะช่างใน
ใช่จ้ะ
ขึ้นไปชั้นสองมีราวกันตกสแตนเลสให้ด้วยใช่ไหมจ๊ะช่างใน
ใช่จ้ะ
ห้องนอนที่สองขนาดใหญ่หน้าต่างสองบานพร้อมกับประตูออกไปชมวิวราวกันตกสแตนเลสแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะช่างใน
ใช่จ้ะ
ห้องนอนที่สามมีหน้าต่างสามบานมีมุ้งลวดให้ทุกห้องใช่ไหมจ๊ะช่างใน
ใช่จ้ะ
ห้องน้ำสองได้ rain shower เครื่องทำอุ่นที่วางของผนังกั้นอายรวมถึงชักโครกพร้อมกับอ่างล้างหน้าแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะช่างใน
ใช่จ้ะ
ราคานี้เทพเจ้าสร้างได้ไหมจ๊ะ
สร้างไม่ได้จ้ะ บ้านทรงปั้นหยาสวยๆหลังนี้พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรบวกโรงจอดรถอีกสี่สิบเจ็ดตารางเมตรสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงสองโรงจอดรถรวมตอกเสาเข็มราคาก่อสร้างจบที่ สองล้านสามแสนห้าหมื่นบาทช่างในรับสร้างทั่วประเทศติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หวานเจี๊ยบ